เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วโมย่านะครับผมวันนี้มาแบบคนเดียวเลยแจมๆแบบเฉิดฉายวันนี้ผมจะต้องทำภารกิจจากรอบที่แล้วให้ได้รอบที่แล้วผมไปได้เท่าไหร่นะ8โลปะ8โลอะที่ผมไปกับเพื่อนผมอะไอ้เหี้ยแบบไปกลับเซเว่นอะ8โลอะวันเนี้ยผมจะตั้งเป้าเลยเว้ย80โลอย่างต่ำเลย แล้วก็เหมือน quest อันเนี้ยยิ่งทำสำเร็จเราก็จะได้เวลด้วยนะแล้วก็ได้เงิน ซึ่งเงินเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากตรงนี้ไปท่านผู้ชม เปลี่ยนคลาสอะเนี่ย มันมีทั้งแบบ musician miner ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละอันมันมีแบบความสามารถอะไรพิเศษอะไรสักอย่างที่เราต้องแบบต้องซื้อนะแต่แบบ อยู่ไหนอะ werewolf อะโคตรน่าสนใจอะต้องเป็นแบบอาชีพที่เท่มากแน่ๆแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดออกน่าจะเป็นอันนี้มั้งท่านผู้ชม รถไฟ train station มันเหมือนจะอัปเดตใหม่เว้ยท่านผู้ชมเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราสามารถซื้อรถไฟได้เว้ยนี่เป็นรถไฟ standard ป้องกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ทำงานได้ดี ส่วนอีกอันหนึงเป็นอะไรอะ armor อุ้ยอันนี้ผมว่าน่าจะแพงสุดใช่ไหม นี่ไล่ลงมาไล่ลงมา castle ป่ะเหมือนปราสาทอะเป็นรถไฟที่ทำด้วยไม้โอเค อันนี้โอ้โหรถไฟทองนี่รถไฟเกาะอันนี้มีป้อมปืนด้วยดูดิไอ้รถไฟอันนี้แหละที่จะคุ้มครองเราจริงจริงจริง เอาละ มันจะมีแบบสักคนไหมที่แบกผมอะมีเปล่า นี่ว่าคุยอะไรกันอะ ช่วยฉันชนะ ไม่สนใจไม่สนใจ เฮ้ย ไปด้วยดิไปด้วยดิ ไปด้วย เข้าไปด้วย เฮ้ยมีเรียบร้อยไอ้นูไอ้น้อง ยังไงรถไฟทอง ไอ้เหี้ยชนะละ เกมนี้ผมชนะละ อันแรกเลยผมซื้อเลย ไม่คิดเลยกู What ร้านอยู่ไหนอะอันนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อปิดฝั่งปิดฝั่งปิดฝั่งโอเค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 อุ้ยอัปเดตคนมาด้วยเหรอ เหมือนจะมีคนเพิ่มขึ้นมานะ ยูนิคอร์น what the fuck ไอ้เหี้ยไม่ได้ขี่ยูนิคอร์นแต่แปลงร่างเป็นยูนิคอร์น เอาอะไรดีอะ อันนี้กี่บาทอะรีบูเวอร์ อันนี้กี่บาทอะ40 บาทแพงชิบหาย ทิ้งเลย อันนี้เท่าไหร่ เฮ้ยแต่มันราคาห่างกัน5 บาทเองอะ รีบูเวอร์ armor เอ้ยเอานี้ ชึบโอเคผมมีกี่บาทอะ ผมมี20 บาทผม20โอเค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  ไปเอาป้ายหน้าก็ได้วะ กูไปเอาอาวุธป้ายหน้าก็ได้วะ พี่จัดการเลย เฮ้ย อุ้ยเล่นไงอะ Payable เล่นไงอะ ผมต้องทำตัวมีประโยชน์เว้ย โดยการ ซื้อถ่าน โอเคแล้วก็ เก็บซะ โอเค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 ผมจะทำตัวให้มีประโยชน์มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ชายใครกำลังขับรถ ไม่ใช่กูละ โอ้ยโอ้ย ขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อยดิ หรือว่าต้องเอียงตัวอ๋อต้องเอียงตัว รู้สึกว่าผมไปดูมาเว้ยท่านผู้ชมอันเนี้ย ไอ้หนังสือพิมพ์ที่ผมเอาไปเผาแบบ
สวัสดีครับ
เชี่ยเรามีแบบครัวเล่นดนตรีด้วยไอเนี้ยท่านผู้ชมมันเอาไว้กันในนั้นได้เว้ยกันแบบพวกซอมบี้อ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันต้อง โอ้ ห้ามกระโดดห้ามกระโดดเกมนี้ห้ามกระโดด ไป อะผมขี่ยูนิคอร์นที่กำลัง นั่ง <laughs> เอ้ย ไอเรามีอาชีพ musician เหรอ เอาหน่อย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  มัน
What the dog doing?
เฮียตลกว่ะอะ โอเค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 ยังอยู่โอเคโอเคเราชนะแล้ว run เนี้ย run นี้ผมตีไว้อย่างต่ำเลย80โล ครึ่งทางละ80โลครึ่งทางละเวลาตี 3บ่าย 3ดิ PM นี่น่าจะบ่าย 3ไป เฮ้ย ชอบว่ะชอบว่ะตึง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  โอ้ยติดติดโอ้ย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  ออกไงอะ ท่านผู้ชมผมโดนกักขังผมโดนกักขัง ผมโดนกักขัง ออกไม่ได้ ช่วยด้วย โอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับ
เราจะ เดี๋ยวหยุดรถไฟก่อน หยุดรถไฟก่อน ขอโทษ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  ไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ เชี่ยโคตรเท่เลยเรามีม้าที่แบบ ขี่ม้าได้ปะ เฮ้ยผมขี่อยู่ที่คนได้ทีนึงไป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  สบายละกูชนะละกูชนะละไปเลยเพื่อนตีเลยตีเลยสวย ตีตีเออ โดนนะโดนนะอันนี้โดนนะโดนนะโดนนะ โดนนะ combo สองคน combo สองคนสุดยอดสุดยอดเพื่อนเพื่อนเก็บเลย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 โอเคลงลงลง ซอมบี้ อันนี้หนังสือ comfortable อันนี้เอาเลย เพื่อน <laughs> นึงสิ รู้สึกว่าซอมบี้มันเอาไปขายได้หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเลยอะเรื่องเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไปขายได้ไหมแต่ว่าพวกเอาลออะพวกแบบพวกโจรอะอันนั้นอะเอาไปขายได้เว้ยท่านผู้ชม ขอขึ้นไปหน่อยนะขอขึ้นไปหน่อยนะ เออเฮ้ยมีทองด้วย แล้วก็เกมนี้ถ้าใครรู้อะไรก็สามารถบอกผมได้นะผมแบบ ประสบการณ์ต่ำมากเกมเนี้ย มือซะแล้ว มือซะแล้ว เพื่อนจะจัดเหรอเพื่อนจะ ไปเลย พี่ชาย พี่ชายเอ้ย ถามจริง เราจะจอดอยู่ตรงนี้เหรอ ละ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงหมา ผมได้ยินเสียงหมา กับเสียงเบนโจข้างหูผม ยังไงยังไงยังไง come inside come inside โอเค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  เฮ้ยเฮ้ย โอเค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  พี่เขาบอก come inside ผมแอบด้านในเลยอะ เฮ้ยเขาทำอะไรกันอะ <laughs> เชี่ย combo กับยูนิคอร์นกับนักเบนโจนี่มัน combo จริงเลยวะ ไม่ไหวแล้ววะ โอ้ย อะไรอะไรอะไร เฮ้ยหลอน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  เฮ้ยใครตีผม ใครตีผมซอมบี้เหรอ โอ้ เชี่ยเลิกเล่นเบนโจได้แล้วเพื่อน เอ้ยต้องไปช่วยต้องไปช่วยต้องไปช่วย ต้องช่วยเก็บของต้องช่วยเก็บของ เฮ้ย อย่าทำอะไรเพื่อน อย่า ทำอะไรเพื่อนทำอะไรอย่าทำอะไรเพื่อนอย่าทำอะไรเพื่อน โดนนะโดนนะโดนนะ เหมือนจะโดนนะสวิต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  โดนโดนโดน เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลัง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 ยังไม่ไม่ยูนิคอร์น ยังเป็นโคตรโหดเลยว่ะ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า มีอุ้ยซอมบี้มันวิ่งไวขึ้นเปล่าวะหรือผมคิดเอง ไม่สนใจละมีอะไรเฮ้ย เพื่อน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 อย่ามี bandage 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 มันวิ่งไวมากมันวิ่งไวมากซอมบี้วิ่งไวมาก โดน โดนโดน โดน เชื่อผมชอบว่ะ <laughs> ยูนิคอร์นกับนักเบนโจเนี่ยผมชอบว่ะยี่โดนเส้นผมมากเลย โคตรชอบเลย เฮ้ย bandage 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 เอารักษาได้ไหมอะ ไม่รู้อะกูเล่นไม่เป็นแล้ว แล้วก็ผม จำได้จาก EP ที่แล้วท่านผู้ชม มันสามารถที่จะเอาถังแบบว่า อะ ช่างแม่งละ ช่างแม่งละ ไปละเฮ้ยขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อยขอขี่หน่อยขอขี่หน่อยได้ไหม โอเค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  ทุกอย่างคือเชื้อเพลิงนะผู้ชมทุกอย่างคือเชื้อเพลิง 1 2 3 4 5เต็มถังไอ้น้อง และทุกศพ ทุกร่างกายของท่านที่ โดนผมทุบตีผมขออนุญาตเอาไปเป็นเชื้อเพลิงหรือว่าตังในอนาคตนะครับไปละ เชื่อ combo ยูนิคอร์นกับนักเบนโจเนี่ยมัน ปีศาจร้ายอยู่นะ ไปเลย ไปเลยเยียบกลับคุณขับเพราะผมมองทางไม่เห็นโอเคเข้าใจละ ได้เลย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 ยูนิคอร์นแม่งมองทางไม่เห็นอะ จอดเป้าจอดเป้า จบ ผมพูดจริงนะผมชอบอ่ะ ผมชอบจริงผมชอบจริง <laughs> ยูนิคอร์นถือ shovel โอเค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  โดนเอาสะดุดล้ม สะดุดบันได ตกบันไดดิน้องตกบันไดดิน้อง อุ้ยปืนปืนปืน ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นถือปืนปะยูนิคอร์นถือโอเค เก็บไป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  โอเคหมู่บ้านท่านผู้ชมหมู่บ้านอันตราย ทุกๆ 8,000 มันจะมี ขอบคุณ ทุกๆ 8,000 เหมือนมันจะมีหมู่บ้านนะ ชึบ โอเค ไปเลยพี่ชาย พี่ชายขี่เลย พี่ชายไม่ขี่ผมขี่เองนะ ผมไปนะผมไปนะ ไปแล้วนำกูไปแล้ว ยูนิคอร์น500 ซีซี อุ้ยยูนิคอร์นถือปืน ยูนิคอร์นคน